น้องจงได้เทิดทูนคำดวงดวงฟ้า คู่ชีวิต
โบกมือทักทายหน่อย โบกมือทักทายหน่อยครับทักทายหน่อยโอเค
เจ้าบ่าวยิ้มหน่อยเจ้าบ่าวไม่ยิ้มเลย
ทังสารนังคัจฉามิ
ตติขังสรณังคัจฉามิ
ตติ
ทานาเวระมณีสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ วิปติปฏิภา
จะนังสาธโวเมสุนัน โต ธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตา
พุทธังสรณัง อัตวิสัญจตวาทัง
ทินาเทนะสม
นะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานัง สัมมาสัมพุทธานังอิ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายโตปนันต วิพุทธังมหิติงปุตเตนะเทระพุทธเกนะ
สาธุโนพันเต ภิก
ยิ้มครับ
ตูปั๊มน้ำมัน ขอความกรุณาท่านขยับรถจอดรถขวางทางก็ขออนุญาตขึ้นรถ
ยิ้มมองกล้องยิ้มมองกล้อง ไป
สาวประตู ประตูทอง
เดี๋ยวก่อนนี่ประตูอะไร
โอ้โหนี่เท่าแก่ท่านท่านเจรจา ดีจริงประตูอะไรเอ่ย เห็นใจไปอยู่ฝ่ายเจ้าบ่าวเฉยเลย ซื้อมาจากไกลครับซื้อมาไกลนะครับน้ำไม่ไหลไปก็เลยต้องใช้ ตุ่มรองรับหัวกัน คนละสองเลยโอ้โห
นะครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งค่ะไว้นะ
นะ
อ๋อ
นี่ขนาดฟิตเนสสามเดือนนะเนี่ย
เดี๋ยวนี่นี่นี่วัดกันก่อนไหมครับเนี่ยก่อนไปคนสมรสในวันนี้ผมเอาออกเอาทุกใจเลยครับ
นะ
รับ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 เทแทจากหลานเลยครับเอาวางเทแทแล้วก็ใส่
อ่ะ มานะครับอ้าวฝ่ายเจ้าบ่าวมีไหมครับฝ่ายเจ้าสาวเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ
ส่งส่งแล้วส่งแล้ว ส่งแล้ว
อ่าจะเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้ฝ่ายเจ้าสาวนะครับเข้ามานะครับเข้ามาเป็นเป็นคู่คู่ดีกว่าคณะครูอาจารย์นะครับของโรงเรียนสัตหีบนะครับ
ใครของ
ขอเชิญคุณครูนะครับที่เข้ามาแต่ละท่านเนี่ยนะครับเป็นคุณครูของเจ้าสาว
ยกส่งให้ นะ เอาใส่ใส่ซองที่เป็นแทนครับพี่จ๋า
นะครับเป็นคุณครูของเจ้าสาวจนกระทั่งเจ้าสาวไปเรียนจบ
เลยมอบเลยเออมอบของที่เล็กมอบของช่วยให้กับ อาก็เป็นอาใช่ไหมครับกีเนี่ยเป็นอาเนาะโอ้นี่เป็นอานะครับถือว่า เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจัดจัดสถานที่ครับ สุขทวีคูณเป็นพันเท่าหมื่นเท่าล้านเท่าทีเดียว
อ่า อ่า
นะครับ
ความสุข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 พูดได้สุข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 
ครับ ครับก็ถือว่าวันนี้เรื่องงามยามดีเนาะ
วันนี้มันมาเดี๋ยวขอกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดใหม่แล้วเนี่ยไม่หล่อเลยเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สวย
ครับก็ถือเป็นสิ่งที่เรานั้นได้มาร่วมยินดีกันนะครับเสร็จแล้ว
หันมองหน่อยมองหน่อย
ประมาณสักสิบโมงเจ็ดสิบหนึ่งครับ
ครับครับ
นะครับสิบหนึ่งก็จะเรียนเชิญไปที่อาคาร โรงเรียนสิงห์สมุทรนะครับฝั่งมอต้น
สัจจะด้วยความจริงใจซื่อสัตย์ต่อกันธรรมะคือความหลุดพ้นนะครับที่จะของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมสี่ครับ
หลายอย่างที่เราไปเรียนมันก็จะเบา
เออก็ชื่นใจเราเราภาษาชาวแย่เราเพื่อความสุขวันนี้เรายิ้มกันทั้งวันเรามีความสุขกันทั้งวัน
ไม่มี งานอย่างนี้
นะครับ
ของกันนะครับแล้วก็หยิบของไกลไกลเนี่ยเองก็จะมาตักของข้าวออกจากบาตรหมดแต่มาตักบาตรพระทำไมไม่ใส่บาตรพระ
ครับจริงๆครับ เออ
เรื่องภาษานะครับเขาอะไรนะเขาบอกโบราณเขาบอกว่าตัวอะไรเห็นตั้งแต่ตัวเท่าฝาไอ้ตีนเท่าฝาหอย
อ่าใช่
นะแต่ทุกวันนี้ตัวเป็นโอ้โห นี่ไปเข้าฟิตเนสมาสามเดือนแล้วเนี่ยตัวเป็นขนาดนี้
นี่นี่ขนาดเข้าฟิตเนสแล้ว
ฟิตเนสมาแล้วนะเนี่ยนะครับหลานทั้งสองนะครับมาจากทั้งที่สามแล้วก็แอนก็
ครับ
เห็นตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าจนกระทั่งทุกวันนั้นมีครอบครัวเราก็ภูมิใจนะที่เราได้ได้ที่อ่า
ครับ
เพราะทุกวันนี้ก็นับเลย แต่ปีหลานพูดอีกแล้ว
เออ
อ่ะเห็นลูกมีความสุขแล้วก็อยากจะให้มีหลานเพื่อเป็นโซ่ทองคล้องใจ
ได้ ครับ
ของทั้งสองอ่าที่ตรงนี้ก็ได้มีความสุขเพราะโทนจะเป็นโทนนี้เพราะว่าเขาชอบสีโทนนี้ อ่าก็เลยเป็นสีโทนนี้เลย
อ๋อ
อ่าก็เป็นชุดของเพื่อนเจ้าบ่าวก็เป็นชุดของเขาเรียกว่าชุดราชบันไดนะ
ก็ดีครับ อ่าใช่ครับใช่ใช่
อ่าชุดโบราณที่มีอะไร
เอาหมดแล้วยังก็พิธีครับ
หมดยังครับขอเชิญนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมนะครับ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โอ้ยไม่มีใครโบกมือให้เราเลย โบกมือหน่อยดิ
รดน้ำสังหลัง
เนาะ
ครับ
เราไม่ต้องมีสองขยักขยักเดียวก็คือทำรวดเดียวจบไปเลยพิธีการเสร็จนะครับแต่ขยักเย็นมีงานทำเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ามันก็จะแบ่งช่วงนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะเอาต่อเนื่อง
เออครับ ครับ
อ่ามันก็ดีนะเสร็จตรงนี้เรียบร้อย
เพราะว่าท่านเดินทางไกลจะได้ไปเที่ยวไปอะไรสบายสบาย
อ่า ครับโบราณเขาบอกว่าหลัง
มีความสุขมากๆนะ
ครับ
จากตรงนั้นแล้วก็มีส่งตัวเข้าหอ
ครับใช่ครับ
ที่จะมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ครองคู่เป็นคู่กันเนี่ยมาส่งตัวเข้าหอถ้าไปเลี้ยงช่วงกลางคืน
ใช่ครับ นี่นะครับไปส่งทางไหนจะพิธีเลย
นี่ครับอ่ากว่าจะเลิกกันห้าทุ่ม
แต่น้องชายผม
เริ่มครับลงมือ
แสดงออกนะครับถึงความที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เอาเครื่องบอล